การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2023 สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ เขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้คือ การทราบถึงจุดมุ่งหมายของท่านจะเตรียมท่านสำหรับนิรันดร์กาล คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ หลายคนนะคะใช้ชีวิตที่พยายามสร้างเกียรติประวัติยั่งยืนบนโลกนี้ พวกเขาต้องการเป็นที่ถูกจดจำเวลาที่พวกเขาจากไป แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นพูดเกี่ยวกับชีวิตของเรานะคะ แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าพูด สิ่งที่พวกเขาไปตระหนักก็คือว่าความสำเร็จทั้งปวงในที่สุดก็จะผ่านพ้นไป สถิติต่างๆก็จะถูกลืมเลือน และมีคนอื่นที่ทำได้ดีกว่า การดำเนินชีวิตเพื่อที่จะสร้างประวัติที่มีชื่อเสียงบนโลกใบนี้ เป็นเพียงเป้าหมายในระยะเวลาที่สั้นเท่านั้น การใช้เวลาอย่างชาญฉลาดก็คือการสร้างมรดกฝ่ายวิญญาณที่เป็นนิรันดร์ ท่านไม่ได้ถูกนำมาอยู่บนโลกเพื่อจะได้รับการจดจำ ท่านมาอยู่บนโลกเพื่อเตรียมตัวสำหรับนิรันดร์กาล วันหนึ่งท่านจะยืนต่อหน้าพระเจ้า และพระองค์จะทรงตรวจเช็คในชีวิตของท่าน สอบปลายภาคก่อนที่ท่านจะเข้าสู่ประตูนิรันดร์กาล พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เพราะว่าเราทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์ ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า กล่าวไว้ในโรมบทที่ 14 ข้อที่ 10 และข้อที่ 12 ค่ะ ยังดีที่พระเจ้าต้องการให้เราผ่านการทดสอบ พระองค์ได้ให้คำถามแก่เราล่วงหน้าจากในพระคัมภีร์ เราสามารถทายได้ว่าพระเจ้าจะถามเราสองคำถามที่สำคัญ คำถามแรกคือ ท่านทำอะไรกับพระบุตรของเรา องค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ จะไม่ถามเกี่ยวกับพื้นฐานศาสนาหรือหลักข้อเชื่อ สิ่งเดียวที่จะเป็นสิ่งที่สำคัญคือท่านยอมรับสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อท่านและเรียนรู้ที่จะรักและวางใจพระองค์หรือไม่ พระเยซูตรัสว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา กล่าวไว้ในยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 6 คำถามที่2นะคะ คือ ท่านทำอะไรกับสิ่งที่เราให้กับท่าน ท่านทำอะไรกับชีวิตของท่าน ของประทานความสามารถโอกาสกำลังความสัมพันธ์ และสิ่งที่พระเจ้าประทานแก่ท่าน ท่านใช้ สิ่งเหล่านั้นเพื่อตัวท่านเอง หรือท่านใช้ เพื่อพระประสงค์ที่พระเจ้าสร้างท่านเพื่อให้ท่านทำ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เราจะต้องพร้อมที่จะตอบคำถามทั้งสองคำถามนี้ คำถามแรกนะคะจะกำหนดสถานที่ที่ท่านจะใช้ชีวิตในนิรันดร์ คำถามที่สองจะกำหนดว่าท่านจะทำสิ่งใด และรางวัลที่ท่านจะได้รับในนิรันดร์กาลค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้าย ช่วงที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระเยซูคริสต์เจ้านั้นทรงไถ่เราให้พ้นจากความบาป ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อวันหนึ่งข้าพระองค์นั้นได้ยืนต่อหน้าพระองค์ ข้าพระองค์จะได้ตอบคำถามของพระองค์ ว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นทางนั้นทางเดียว และข้าพระองค์ขอเลือกทางนั้น พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ ขอใช้ของประทานและความสามารถที่พระองค์ให้ข้าพระองค์นั้น อย่างเต็มที่ เกิดผลขอพระองค์ทรงโปรดให้สติปัญญา และความสามารถแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะใช้ของประทานที่จะใช้ชีวิตนี้ที่พระองค์ทรงโปรดให้มา ให้เกิดผลสูงสุดเพื่องานของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณ พี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีค่ะ